เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยราคาประหยัดให้ผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ราคาเพียง 550,000 บาทเท่านั้นนะครับบ้านพร้อมที่ดินเลยโฉนดครุฑแดงครับพื้นที่ถึง127 ตารางวานะครับราคานี้พร้อมโอนเลยครับ 550,000 บาทเนี่ยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ หลังนี้แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยครับตอนนี้เรารีวิวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับบรรยากาศดีวิวทุ่งนาเลยโปร่งโล่งสบาย ใกล้ตลาดหนองหญ้าไซแค่3 กิโลเท่านั้นเอง เซเว่นโลตัสปตท.โรงพยาบาลอำเภอก็อยู่ในละแวกนั้นนะครับระยะห่างกันจากตัวบ้านก็3 กิโลเช่นกันนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับไม่เปี่ยวไม่ร้าง เนื้อที่127 ตารางวา ถมสูงแล้วนะครับบรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายตัวบ้านก็สวยงามพร้อมอยู่นะครับภายในนี่นะครับ สวยวิ้งเลยทีเดียว แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยครับฟรีไปเลยครับสนใจติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้พิกัดอยู่ ห่างจากตลาดหนองหญ้าไซประมาณ3 กิโลนะครับ ตรงนี้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอหนองหญ้าไซครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ